ชื่อศิริพร สุภจินดาวงศ์ ห้าสิบห้าปี อายุห้าสิบห้าปี ไม่ค่อยแข็งแรงเพราะผ่าผ่าสมองมา
อืม
ได้สิบสองปีเป็นเนื้องอกในสมองก็จะเป็นโรคนี้มันจะหมอเขาบอกจะทำให้ไม่ค่อยมีแรง
อืม
ทำให้ กล้ามเนื้ออ่อนแรงอะไรอย่างเงี้ย ผ่าสมองมาแล้วก็เป็นโรคน้ำในหูไม่เท่ากันตื่นขึ้นมากลางดึกก็จะเวียนหัวบ้านหมุน ประจำเข้าโรงพยาบาลประจำเลย ตื่นมามันก็จะซึมๆไม่มีแรงต้องทานกาแฟเข้าไปก็รู้สึกจะดีขึ้นหน่อย แต่ก็อย่างเงี้ยพอทำงานอะไรมากๆเข้า วันหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดว่าบ้านเรามีงานเยอะๆเนี่ยเราก็ต้องพักละพักวันสองวันอยากนอนพักผ่อนอยากนอนอย่างเดียวเพื่อให้ร่างกายมันดีขึ้นมาสดชื่นขึ้นมาหรือมาบำรุงไม่รู้บำรุงนี่อย่างเงี้ย มีอาการเงี้ยแล้วก็ไปปรึกษา น้องที่ร้านยาเขาก็แนะนำบอกพี่ไม่ลองทานตัวนี้ดูสภาพพี่ร่างกายพี่เหมาะกับตัวนี้มากก็เลยลองเอามาทานดูร้านคลังยาค่ะ
อ่า
ค่ะเขาบอกว่าให้ลองทานอัลฟาดูพี่เขาก็ยังไม่บอกอะไรมานะเขาบอกเอาหน้าลองเถอะแล้วมันจะดี ก็เลยเอามาลองทานพอทานกระป๋องแรกก็ ก็โอเคก็ดีเขาบอกแล้วมันหมดแล้วเหรอเขาบอกเขาก็เลยเอาเอาเอาที่เขามาอีกกระป๋องหนึ่ง รู้สึกว่า มันเหมือนนมกลัวจะกินยากเหมือนกันนะ ดมดูแล้วมันก็ธรรมดาแต่เอามาชงกินมันก็กินง่ายแล้วก็สะดวกใช้ก็สะดวก แค่เทน้ำอุ่นๆหรือน้ำต้มแล้วต้มสุกแล้วก็คนคนคนก็สามารถดื่มได้ตอนเช้าแล้วก็ก่อนนอน ทานได้สักระยะหนึ่งก็รู้สึกว่าเออตัวเองเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีคือสดชื่นขึ้นอาการที่เคยอาการที่เคยไม่มีแรงก็รู้สึกกระปรี้กระเปร่า แล้วมันทีแรกก็นึกว่าตัวเองอุปทาน แต่มันก็ดีขึ้นน่ะดีขึ้นจนคนรอบรอบตัวเราทักว่าเออรู้สึกหน้าตาสดชื่นขึ้นนะอายุขนาดนี้แล้วเออดู firm ขึ้นนะอะไรอย่างเงี้ย มากเลยนี่แหละที่เห็นเห็นนี่คือพี่ไม่ต้องดื่มกาแฟละพี่ก็มีสามารถมีแรงทำงานได้ละมีความกระตือรือร้นมากขึ้น ร่างกายก็ดีขึ้น หลายๆอย่างอ่ะมีคนทักว่าเมื่อก่อนนี้พูดเสียงเหนื่อยๆเหมือนคนขี้โรคแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่พูดกับอยู่กับคุณเนี่ยพี่ก็รู้สึกว่าเห็นไหมน้ำเสียงพี่หรืออะไรมันกระฉับกระเฉงขึ้น เห็นมันมันเห็นได้ชัดไง สดชื่นขึ้น
อืม
ทำงานได้เยอะขึ้น เมื่อก่อนทำงานสองสามชั่วโมงก็แย่แล้ว แต่เดี๋ยวนี้ทำงานตั้งแต่สิบโมงเช้าถึงสามสี่ทุ่มก็ไม่รู้สึกว่าเพลีย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือแน่ๆทีแรกว่าคิดว่าตัวเองอุปทานทานอัลฟาไปได้ก็ ตัวกระป๋องแรกเนี่ย ก็รู้สึกว่าไม่อยากทานกาแฟ แต่ทานแต่พอทานดื่มกาแฟเข้าไปปุ๊บ พอดื่มเข้าไปก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเราทานกาแฟไม่ได้มันมันมีเอฟเฟกต์กัน ก็ทานกาแฟไม่ได้ก็วันรุ่งขึ้นก็ลองใหม่ก็ชงกาแฟทานใหม่ ก็ทานไม่ได้อีกก็ไปซื้อกาแฟที่อื่นก็ทานไม่ได้ทุกวันนี้ก็เลยเลิกกาแฟไปโดยปริยาย เลิกไปเองแล้วก็ไม่ได้รู้สึกอ่อนเพลียด้วย แล้วก็ถ้าไม่ทานกาแฟรู้สึกไม่มีแรงจริงๆมันเหมือนเราไม่มีคาเฟอีนในตัวเราก็จะไม่มีแรงแต่พอมาทานอัลฟา ไม่รู้สึกว่าต้องขาดไม่เราไม่เคยรู้สึกว่าเออเราขาดกาแฟนะเพราะมันสดชื่นนะ มันดีมันสดชื่นแล้วก็เวลาทำงานของเราเนี่ยจากเคยแค่สักสามชั่วโมงเนี่ยก็กลายเป็นตั้งแต่สิบโมงเช้าถึงสามสี่ทุ่ม
อ๋อ
อันนี้ไม่ใช่เรื่องโกหกคือเรื่องจริง พี่ทานทุกวันนะพี่ทานอัลฟาต่อเนื่องทุกวัน วันละสองครั้งเช้าแล้วก็ก่อนนอน
ครั้งละเท่าไหร่ครับต่อต่อต่อหนึ่งมื้อนะครับ
ตอนหนึ่งมื้อพี่ชงตามตามตามข้างกระป๋องบอกนะ
อ๋อ
พี่ชงตามปริมาณนั้นแต่บางทีพี่อยากทานมากกว่านั้น ก็จะเพิ่มปริมาณขึ้น แล้วมันก็รู้สึกว่าทานแล้วมันดีอ่ะต้องลองอ่ะ จำประมาณน่าจะสัก สองเดือนกว่านะ
อืม
สองเดือนนะแต่กระป๋องแรกก็เห็นผลแล้วว่าพี่เลิกกาแฟได้
อืม
ก็เลยถึงซื้อต่อเนื่องอ่ะ
อืมอืมอืม
ทีแรกก็ไม่รู้จักอัลฟาแต่ไปรู้จักโจ๊กก่อน
อืม
โจ๊ก บอกเป็นพี่เป็นคนชอบอาหารเพื่อสุขภาพก็ไปเอาโจ๊กมาทานก่อนนอนเออโจ๊กเขาอร่อยทานง่ายเนื้อละเอียดมาก
อ่า
อ่ะก็เอาโจ๊กมาทานแล้วก็รู้สึกว่าดีแล้วก็ทาน ตัวอะไรนะพี่เป็นคนชอบทานสาหร่ายก็ไปซื้อสาหร่ายทะเลมาทานแล้วก็เลยทานของยี่ห้อนี้มาก็เออดีก็เลยติดกลายเป็นติดตัวนี้ไป แต่อัลฟาเนี่ยพี่รู้ว่ามันเห็นผลจริงๆ ไม่ต้องกลัวค่ะทานเถอะ แล้วจะรู้ว่ามันดีดีกับตัวเราไม่ดีกับคนอื่นนะเงินนิดหน่อยอะซื้อเวลาเราสุขภาพไม่ดีเนี่ยเงินก็ซื้อไม่ได้ แต่ตัวอัลฟามันไม่ได้แพงจนเกินไปไงถ้าเราทานเข้าไปแล้วมันเห็นผลดีขนาดนี้พี่ว่ามัน มันไม่น่าเสียดายเงินไง กินไปเรื่อยๆเถอะเพื่อตัวเราเองเราไปเสียอย่างอื่นตั้งมากมายแล้วการกินอัลฟาแล้วเห็นผลขนาดเนี้ยพี่ว่าพี่ไม่เสียใจที่กิน